สวัสดีค่ะ ก็ห่างหายจากการทำคลิปไปนานนะคะ ก็ไม่มีเวลาทำ วันนี้ก็จะมาทำคลิปนะคะ ปล่อยชูก้านะคะ อายุ สี่ เดือนนะคะ อันนี้ก็สำหรับคนที่หาลูกๆนะคะ เพื่อจะไปเข้าคู่หรือว่ากำลังมองหาจะเอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคตนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด แปด ตัวนะคะ ก็ตรงตะกร้าสีแดงนะคะ อันนี้ก็คือเป็นโมซาอินะคะ โมซาอิสองคู่ก็ผู้สองเมียสองนะคะ คือสำหรับโมซาอิสองคู่นี้นะคะ จะปล่อยปล่อยเหมานะคะ ขอปล่อยออกเป็นสองคู่เหมาเลยนะคะ ก็ราคาเหมาอยู่ที่ ห้าพัน นะคะ ผู้สองเมียสองเป็นโมซาอินะคะ พ่อแม่เป็นโมซาอิ อายุ สี่ เดือนเหมาะที่จะเอาไปเลี้ยงไว้เป็นพ่อแม่พันธุ์ในอนาคต ส่วนตะกร้าสีน้ำเงินนะคะ ตะกร้านี้จะมีอยู่ สี่ ตัวก็คือโมซาอิผู้ลูซิติกผู้แล้วก็โลโมผู้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นโลโมเหมือนกันสำหรับตะกร้านี้นะคะ ถ้าราคาเหมาก็ สี่พัน นะคะ สี่พัน ถ้าราคาแยกก็โมซาอิตัวที่สีสว่างอันนี้ปล่อยอยู่ที่ สองพัน นะคะ ส่วนลูซิติกก็ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะ ส่วนโลโมก็ตัวละ หนึ่งพัน ส่วนวงกลมที่วงให้ดูตรงตาของ อ่าชูก้าสองตัวนี้นะคะ คือตาปกตินะคะ ไม่ได้ตาบอดตาเสียตาอะไรทั้งนั้น แต่ให้ให้วงให้ลูกค้าดูว่า เขาจะมีแผลอยู่ตรงตรงหัวคือโดนแม่แทะตอนเป็นเด็กนะคะ ถ้าขนขึ้น โตขึ้นก็จะขนขึ้นปกติเลยค่ะ ไม่มีผลต่อการผสมพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแผลเขาดีขึ้น ขนเขาก็ ขึ้นมาใหม่ ไม่ใช่ว่าเป็นแผลแล้วจะขนไม่ขึ้นเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอขนขึ้นก็ก็เหมือนชูก้าปกติทั่วไปสำหรับใครที่สนใจจะเหมา ทั้งหมดหรือว่าเหมาเฉพาะ สองคู่แรกก็ทักแชทได้ ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะคะจะขึ้นให้ข้างหลังคลิปนะคะสำหรับ ทั้งหมดนี้นะคะสามารถส่งได้ทุกจังหวัดนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจก็แอดไลน์เข้ามาพูดคุยได้ค่ะ